เข้าไปดูมิวสิกวิดีโอก็ได้ พี่นางก็ร่วมเล่นด้วยนะคะคิดถึงเสียงของเขาจริง
ครับ
ๆ เสียงแหบๆเสน่ห์แบบนี้
ฮะ ใช่
นะคะอ่ะหมดเวลาของวันบันเทิงแล้วค่ะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ
ขอบคุณครับเดีย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเดียขอบคุณวันบันเทิงครับคุณผู้ชมครับมีเรื่องราวของช่างรับเหมาก่อสร้างถึงขั้นผวาครับหลังจากที่ขึ้นไปสำรวจตึกแห่งหนึ่งเตรียมจะรีโนเวทใหม่แต่บอกว่าไปเจอสิ่งนี้ครับ ศพใครก็ไม่รู้อยู่ในแท้งน้ำ ในสภาพเน่าเปื่อยแล้วเห็นแต่โครงกระดูกแบบนี้ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะว่าฆาตกรรมหรืออะไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังฮะ
Oral-B สีฟันช่วยด้วย ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral-B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน ใหม่ Oral-B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน
ของแต่ละอย่างมันดีต่อใจนะ ไม่ใจเขาก็ใจเรา
แล้วก็หุ่นเราด้วย
วันนี้คุณเพิ่มเรื่องราวใหม่ๆให้ตัวเองแล้วหรือยัง
วันนี้คุณเพิ่มเรื่องราวใหม่ๆให้ตัวเองแล้วหรือยัง
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมนวดเซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง 97%ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทรีทเมนต์ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ลองวาสลีนกลูตาไฮยาเซรั่ม Burst Lotion ผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี 10 เท่า เผยผิว dewy ดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน 5 วัน มีสูตรกลางวันและกลางคืน ลองเลย
ตัวตนที่ชัดเจน กล้าที่จะต่าง New Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition.
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแค แต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วยเคลียร์ไอซ์คูลเมนทอลที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ ใหม่เคลียร์ 48 ชั่วโมง Itch Free
มอบความสุขส่งความห่วงใยแด่คนที่คุณรัก ด้วยบอนแบกเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปสูตร 100%จากถ้ำธรรมชาติรสอร่อย กลมกล่อม คัดสรรวัตถุดิบอย่างพิถีพิถัน โดยเลือกใช้เฉพาะรังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติ เทคโนโลยีการผลิตเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปที่ทันสมัย สะอาด ถูกสุขลักษณะ บอนแบกได้รับตราสัญลักษณ์รับรองคุณภาพสินค้าไทย และได้รับการรองรับการผลิตที่ได้มาตรฐาน นอกจากนี้ยังได้รับการรับรองผลิตภัณฑ์ฮาลาลจากสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ส่งความห่วงใยให้คนที่คุณรัก
กับบอลแบกเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปสูตร 100%จากถ้ำธรรมชาติ ซื้อ 4 กล่องรับเพิ่มฟรีอีก 2 กล่องทั้งหมดนี้ 6 กล่อง ราคาปกติรวมของแถมอยู่ที่ 2,700 บาท พิเศษคุณจ่ายเพียง 1,360 บาทค่ะ
และส่งให้ฟรีจำนวนจำกัด
100 เซตเท่านั้นรีบโทรเลยค่ะ
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ถึง 30 มิถุนายน 2566 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหน ก็มั่นใจกับชุดขาวเจิดจ้า บอกลากลิ่นอับโอโมพลัสช่วยสลายกลิ่นอับ ขาวสว่างสีสันสดใสตั้งแต่แรกซักโอโมพลัส 20 บาท จำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
กี่ปีแล้วนะ ที่เราต้องพลัดพรากจากกันไป
สิ้นลายโซ่ดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว
พวกเฮาสี่คนพ่อแม่ลูกต้องได้กลับมาอยู่นำกันอย่างแน่นแฟ้น
รับชมความสนุกเข้มข้นแบบนี้ ได้ทางวันดีที่เดียวครับ
เมื่อก่อนลูกมักเป็นผื่นทั้งคันทั้งแดง แต่เดี๋ยวนี้ยิ้มได้แล้ว เมื่อเธอแนะนำให้ใช้ บีแพนเทนเซนซิเดิมครีม ที่บรรเทาอาการคันภายใน 30 นาที ปราศจากสเตียรอยด์พร้อมด้วยมีเทคโนโลยี lipid lamella บีแพนเทนเซนซิเดิมครีม
ยิ่งทำผมยิ่งช็อต ยิ่งทำผมยิ่งเสีย ไม่เห็นเงาสวยเหมือนที่ร้านเลย ลองครีมนวดมาหลายสูตรแล้วจนยาเจอนี่ ใหม่แพนทีนครีมนวดดุจเคลือบแก้ว ช่วยซึมซาบล้ำลึกด้วยคอลลาเจนและโปรวิตามิน 2 เท่า ช่วยฟื้นบำรุงผมช็อตเสีย 3 เท่า ให้ผมดู shine ขึ้น เงางามมีน้ำหนัก จากผมช็อตให้ดู shine
ใช้แพนทีน
เซรั่มช่วยลดเลือนจุดด่างดำ 57%ใน 4 สัปดาห์จริงหรือ โดยไม่เปิดเผยยี่ห้อเซรั่ม และทดสอบกับผู้หญิง 79 คน Glycolic Bright Instant Glowing Serum จาก L'Oreal Paris ผลลัพธ์ที่แสดงโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง
ผลลัพธ์เหลือเชื่อมากไม่คิดว่าจุดด่างดำบนใบหน้าจะจางลงได้
จุดด่างดำใต้ตาเนี่ยจางลงอย่างเห็นได้ชัดประทับใจมากค่ะ
ทดสอบทางคลินิกแล้วช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ถึง 57%
โดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังเลือกใช้
L'Oreal Paris Glycolic Bright Serum
บอกต่อทุกคนแน่นอนค่ะ
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย เอ๊ะก่อนชัวร์กว่า มั่นคง มั่นใจ เชื่อมั่น เลือกธนชาตประกันภัย
5 โมงเย็นกลับเข้ามาข่าวเย็นช่องวันครับพาไปดูเรื่องราวของช่างรับเหมากลุ่มหนึ่งครับ ในระหว่างที่เข้าไปสำรวจ